อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้คูโบต้ายันม่า จอห์นเดียร์ <laughs> มาเจอกัน โอ้
ไปไหนไปไหน
กลับบ้าน
กลับไปบ้านนะครับ อันเลย
พันไม้อะ
มาจากห้วย
ฮะ
มาจากห้วยนี่
ห้วยไหน
ไปบ้านตานี่
ปั่นเสร็จแล้วบ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซ้ำต่อ
ไปด้วยเอาคันใหม่ไปเลย
ไหนล่ะ
คันใหม่มาพรุ่งนี้
มันจะทันมั้งเช้าอ่ะ
<laughs>
ไปเช้าเหรอ
อ๋ออันนั้นมาประมาณสิบเอ็ดโมง
ทันรู้ถ้าไปช่วยอ่ะ
ที่ไหน
ตรงกอไผ่อ่ะ
ปั่นเหรอ
ฮะ
ปั่นเหรอ <laughs>
โอ้ยทันอยู่
กี่ไร่
ไม่รู้
เยอะ
ไถอย่างเดียวอ่ะ
ไถ
ไม่ปั่น ไถแล้วไถ
อ๋อปั่น อ๋อ นี่ครับ เฮ้ยนี่จะไปไหนนี่
นี่ไปซ้ำให้เขา
เหรอ เอาให้จมหน่อยเนี่ยลงนี่หน่อยเนี่ยลงนาเนี่ย เอานี่ของใครลงเนี่ย
นี่แหละลงอ่ะนี่
เฮ้ยลงอีกลงอีกเนี่ย
ไอ้รถ
ลงสามลง
รถที่สเปซสองคันแล้ว
เออ
จะกลัวอะไร
<coughs> ลงสามคันเลย
ลงสามคันก็ติดสามคัน
เอาทำไมไม่ปั่นให้เสร็จอ่ะ
เดี๋ยวใครปั่น
ฮะ
ใครปั่นเองปั่น ดูแล้ว ละเอียดแต่ว่าไม่ค่อยตรง
โอ้โห
ละเอียด
อันนี้ยันม่าสามเก้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูห้าเจ็ดที่บ้านพี่
เฮ้
ช่วงบ่าย เดี๋ยวเขามาลง
เดี๋ยวเจ้าสุดท้ายแล้วนะผมอ่ะ
เหรอเจ้าสุดท้ายแล้ว <laughs> เหรออ๋อ
พรุ่งนี้เจ้า
เขาให้ผ่าน ผ่านอะไรผ่านพรวนผ่านบุกเบิกมาด้วยแต่ไม่มีลอตเตอรี่มา
ไม่มีรถ
ให้มาลองผ่านพรวนผ่านบุกเบิกบุกเบิก
จบแล้วงาน
ฮะ
มันจบงานแล้ว ให้มาแล้วจะให้โรตารี่มาก็ยังพอยังพอได้สักเจ้าสองเจ้าอะไร โอ้นี่มา
<coughs> อันนี้จอห์นเดียครับ จอห์นเดีย นายได้ข่าวว่าไปเปลี่ยนอะไรมาอีกอะ ไปทำอะไรมาอีก
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำบ่
ไม่ได้ทำ น็อตมันหลวม
น็อตหลวม
จี ที โอ หลวม
พี ที โอ not พี ที โอ ใช่ไหม
ตัวตั้งมันอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วก็
ก็นี่ไง วิ่งรอบเดียววิ่งไม่ได้วิ่งแถมไม่หมุนอีกเนี่ย
อืม
แถวเนี้ยตั้งแต่นู่นมาเนี่ยไม่ค่อยหมุนนะแต่ก็สู้ให้มันไปอย่างนั้นเลย <laughs> อันนี้มันได้สองรอบนะสองรอบสองรอบสองรอบอันนี้ รอบเดียวแทบจะไม่หมุนอ่ะ
อ๋อไปแล้วเราไปตั้งยังไงตั้งที่ไหนตั้งในห้องเหรอ
จี ทีโอไม่หมุน แล้วตั้งข้างนอกมีตัวตั้งข้างนอก
อ๋อ
เราวิ่งมาเยอะแล้วมันสะเทือนมั้ง
อ่า
แบบบางทีมันวิ่ง
มันคลายบ่
เจอดินสวยๆเงี้ยแล้ววิ่งรอบรอบรอบเกินรอบอ่ะ
อืม อืม
ไม่ถึงว่าพันห้ามันเลยรอบแล้ว ต้องวิ่งประมาณพันสี่
อืม อ๋อ
พันสามพันสี่มันเลยรอบของมันอ่ะ
ไปไอไปปั่นกี่ไร่เนี่ยเห็นว่าเลย
ยันมา
เก้า
ฮะ
ต้น
อ๋อนี่ปั่นมาแล้วเหรอ ไหนนานี่นะ ของยายยายสะคอน
หน้านี่ยาวไปนู่นเลย
เอาแล้วนานี่ล่ะไม่ปั่น
หน้าลง
เฮ้ยลองลงดูสิ
ลงได้แล้ว
เผื่อจะได้ช็อตเด็ด
เออเอ็งลงเลย
เออ
เอ็งจะได้ช็อตเด็ด นี่แหละรถจอด
กลัวรถทั้งสองคันแล้วเนี่ย
จมแล้วต้องดึงอ่ะ
เออ
เอ๊ะ
เอาสลิงยาวๆเอาสักสี่เมตรอ่ะ
โอ้ ยันมาสามเก้า จะลงโชว์แล้วครับ <laughs> โอ้จะลงแปลงนี้ครับ
มันมันไม่ค่อยเท่าไรหรอก
โอ้ ว่าจะถอยแล้วครับผม เพราะว่ามีแนวร่วมแล้ว มาลุ้นกันอันนี้เป็นนาลอกยังพี่เพียม
นาลอกสามสามปีสี่ปีแล้ว
ลอกสามสี่ปีแล้วไม่น่าจะจมหรอก
ไม่ต้ม ไอ้ที่ลอยลอย
เอา
เอาเอาเอา
มาดูครับ
ต้องเยอะต้องลง
เออ มาดูครับผมว่าจะจมไหมเอ่ย ดูจากสภาพดินแล้วนี่ เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ ว่าเป็นนาลอกครับ เหมือนฝนจะมาด้วยนะพี่เปรม
ไม่ไม่ค่อยมาทางนี้นะ
อ่า
มันวิ่งแต่มาทางนี้แต่ทางนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมา
เอาลุ้นครับ อืม ข้างล่างเป็นดินแข็ง โอ้โห ลุ้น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  เฮ้ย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 ไหวไหมไหวไหม
น้ำน่าจะยกขึ้นไปไม่ต้องตัดเนาะ
ยันม่าคันนี้นี่ ท่อไอเสียนี่แม่ ลั่นทุ่งดีครับ มาดูกันว่าจะ ผ่านฉลุยหรือไม่อย่างไรครับผม ติดตามชมคลิปนี้เลยครับ เสี่ยเปรมบอกไม่ต้องกลัวครับรถไถสองคัน จอดรอแล้ว <laughs> เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงพี่น้องเอ้ย เอาเอา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพอ
พอพอ ใจเย็นๆ
โอ้ยงานเข้าแล้วครับ
ไป ไปเลย
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอางานนี้คูโบต้าต้องช่วยครับ
โอ้ได้
ดันถอยแต่เลย แฮ
เดี๋ยวมันจะจม
ฮะ
จมสลิงมันจะ
เอาสลิงดึงใช่ไหม
ดึงมามา เนี่ยมันนิ่งแล้ว คอยแล้ว ได้ได้ช็อตได้ช็อต
<laughs> ได้ช็อตเด็ดเลยไงเห็นไหม โอ้
โอ้สลิงยาวจัง
ยาวไหม
โอ้ในพวกข้างหลัง
<laughs> บอกแล้วลองของครับลองของ
ม้วนม้วนขาเนี่ย
ระยะระยะได้ป่ะพี่เปรม เดี๋ยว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  มันสั้นไปต้องม้วนอีก เดี๋ยวม้วนไหนเนี่ยม้วนอีก โอ้ เอา <laughs> โอ้ เอาไงเอาไง ลองดันถอยหลังดูไหม ดันไปเลย พอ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  เอา
รอบมันจัดไปแล้วมันหมุนอย่างเดียวเลย
<laughs> ยันมารอบจัดกว่า
รอบมันจัดไปแล้วมันหมุนแต่ล้อ
ยัน ยันมารอบตะกุยมันจะจัดกว่า
รอบตะกุยเยอะกว่า ฟรีอย่างเดียวเลย
ต้องดันถอยหลังครับ โอ้ ลานนี้ หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ นาลอกครับผมนาลอก โอ้
มันก็ไปได้
ยกเหมือนกันนะ ได้ใส่เกียร์อะไร
เกียร์สอง
เกียร์สอง สองต่ออะไร
ตัวอะไร มันมีข้างหนึ่ง มันมีอีกข้างหนึ่ง
เอาสองต่อหนึ่งไม่ได้เหรอ
สอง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 
เอาสองต่อหนึ่งดิ
สอง
สองต่อหนึ่งดูดิ
สองต่อหนึ่ง เออตาดินห้อยกระลุ่มนั่นน่ะได้อยู่
<laughs> โอ้ใส่รอบสักเจ็ดร้อยกว่ารอบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เออ
ไงก็
เออรอบนี้แหละ รอบนี้ก็ได้แล้วใส่รอบเยอะ
มีแรงแรง อันนี้ว่ามันจะมีแรงฉุด
นั่นแหละ
เมื่อกี้มันไม่มีแรงฉุดมัน
พอดีน้องใส่รอบ
มันมิดไปเลย
สูงเกิน
รอบจัดเลย จบแล้ว
<laughs> ตั้งรอบใหม่คล่องแล้วแหละ อืม ตั้งรอบ พี ที โอ ใหม่ครับผมเครื่องนิ่มเลยนะครับ ไม่เหมือนรอบแรก
ต้องดักเจ้าเวียมุน ไว้ เออเนี่ยต้องทำอย่างนี้มันอีกตรงนี้เราก็ถอยเอา
เออ
ตรงไหนที่มันนืดรู้สึกนืดเราก็ไม่ถอยไม่ต้องถึง
เรื่องโคตรเชื่ออะไรที่รัน
<laughs>
ก็น่าจะเรียนตัวเยอะเฮ้ยแบบ ไอ้เรื่องกับเจ้าบ้านกราดบ้านเก็บดาน เก็บดาน
แต่ก็ที่แล้วแต่ที่ แล้วแต่ ไอ้ไอ้ไอ้ก็ไอ้โง่พวกเลย เขาคาดให้นะนอกจากห้าหมื่น
ตัวนี้ยันม่าสามเก้าครับผม เป็นรุ่นรถรุ่นกลางนะครับผม อ่ะคลิปนี้ <laughs> คงต้องจบไปก่อนครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับมาดูว่าภารกิจต่อไปจะ จะจบไหมนะเอา คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ